เบิ่งหน้าตาและสีสันแล้ว เอ้ย บ่มีไผเคยเฮ็ดแท้แน่นอน ผัดกะเพราใส่ปลาแดก เฮ็ดจั่งใดคนมันมักเนาะ ครับสวัสดีพี่น้องปองปายครับ มื้อนี้อยู่กับผมเคเพชรอนันต์ ศรีวิไลครับ มื้อนี้เราสิมาทำการ ผัดกะเพราน่องลายนะครับ ผัดกะเพราน่องลายสูตรพริกแห้ง เผ็ดตายบ่เอาเรื่องครับ สูตรผู้ว่าเคขั้นแรกผู้ว่าเคสิเอาแบบเนื้อมา ลวนให้มันสุกก่อน นี่นะครับ ใส่น้ำเข้าไปจักหน่อยหนึ่ง เราจะเฮ็ดให้เนื้อมันสุกก่อนนะครับ เราจะทำการ ผัดกะเพรานะ นี่ เราก็สิได้ลวนเนื้อ นะครับเราลวนมาแล้วสุก พอส่ำหนึ่งนี่แหละ พอดีเดี๋ยวเราเอาไปพักไว้ก่อนนะครับ หลังจากหั่นแล้ว เราก็มาทำการตั้งกระทะเพื่อจะผัดเครื่อง สูตรผู้ว่าเคเด้ถ้าเบิ่งโลดสูตรผู้ว่าเคบ่คือหมู่แท้แน่นอน ผู้อื่นเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดก็ช่างผัดกะเพราเพิ่น แต่ว่าสูตรผู้ว่าเคนี่เว้ยอย่าว่าบาปพิสดารกว่าหมู่ ใส่น้ำมันลงไปเนี่ย อันนี้เครื่องที่เราตำไว้ก็สิมีพริกแห้งนะครับกับกระเทียมใส่ลงไปเลย ใบกะเพราก็มีหน่อย นี่ เอามาผัดเครื่องให้มันหอมๆซะก่อนนะครับ ให้มันได้จามพุ่นเด้มันจั่งสิถูกสูตร ให้ว่าต่อไป อื้อหือ ได้การ เอาเนื้อที่เราลวนลงไปครับ เอาแห้งๆจักหน่อย เครื่องปรุงเราก็จะมี เครื่องปรุงรสผงปรุงรส แป้งนัวน้ำตาลจักหน่อยครับใส่ลงไปเลย แล้วก็ตามด้วย ซอสหอย น้ำปลา พิเศษ น้ำปลาแดกหน่อยหนึ่ง นี่ สูตรของที่บ้านเขา ผัดกะเพราใส่ปลาแดกบ้านผู้ใดเคยเห็น มันเนี่ย ซิมมึงครับ มันบ่นัวปานใดน้ำปลาลงอีก แล้วก็ปิดท้ายด้วย ใบกะเพราที่มีนิดหน่อยของเรา เรียบร้อยครับ ผัดกะเพราน่องลายใส่ปลาแดก พร้อมแล้วครับราดข้าวไปเลย เป็นไงครับ เอ้ยมาเด้อครับกินข้าวกัน เบิ่งหน้าตาเลยสีสันแล้ว เอ้ย มีไผเคยเฮ็ดแท้แน่นอน ผัดกะเพราใส่ปลาแดก เฮ็ดจั่งใดคนมันมักเนาะมาเด้อครับแซ่บๆนำกัน